แล้วค่ะได้หัวโคราบี้สีเขียวนะคะหัวใหญ่เลย อันนี้จะอยู่ที่ราคาก็ 1 ยูโรกว่านะก็2 ยูโรลูกหนึ่งนะแล้วเราตำส้มตำได้ประมาณสองครกเลยนะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกนะคะ อันนี้เราก็จะเอาไอ้ตัวก้านเขาออกก่อนไอ้ตัวก้านเนี่ยเราสามารถเอาไปทำผัดหรือว่าต้มจืดก็ยังได้นะ เนี่ยที่อ่อนๆอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปทำอาหารอย่างอื่นได้อีกค่ะ นี่เราเดี๋ยวเราจะเก็บไว้สำหรับต้มจืดนะคะเอาไว้เดี๋ยวเราจะแช่เย็นไว้นี่เราก็มาปอกเปลือกกันนะคะ เนื้อในเขาก็จะขาวเหมือนไอ้ตัวสีม่วงนะคะที่บ้านก็จะเอาทำเป็น สลัดนะคะ โดยเอาไปต้มก่อนต้มให้มันนิ่มนะแล้วเราก็จะมาทำกับสลัดครีมนะ ก็กินเป็นสลัด แต่เราจะกินเป็นส้มตำนะคะ เราจะกินเป็นส้มตำแทนมะละกอ ใช้มีดปอกนะถ้ามีดปอกมันจะปอกยากไหมหรือว่าเขาจะมีเป็นความเป็นเปลือกที่เป็นแบบเป็นชั้นอย่างเงี้ยไม่เรียบเหมือนพวกผลไม้เนาะ หรือมะละกอ ดังนั้นเวลาใช้ไอ้ตัวปอกมันก็จะยากนิดนึงเลยต้องใช้มีดนะ นี่ก็ปอกไปนะ อ่อนดีมากเลย เดี๋ยวเราก็จะปอกไปเรื่อยๆนะ แล้วค่ะก็ปอกไปนะจะเสร็จแล้ว อ่อนมากเลย ถ้าเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะกินสดสับเป็นสลัดก็แซ่บนะแต่เราจะมาใช้แทนมะละกอนะ เปลือกมันต้องเอาออกก่อนจริงๆช่วงเปลือกอ่อนนี้ก็กินได้นะแต่อย่างว่าเราก็ต้องกินแต่เนื้อนะหัวก็2 ยูโรนะราคา นี่ เอามาสับๆนะเปลือกนี่ก็ทิ้งกันนะ เราก็จะมาสับนะคะ สับมะละกอนะ ตอนแรกก็จะใส่แล้วแต่ว่าสับมะละกอดีกว่านะคะ แล้วเราตำแล้วเราก็มีพริกนะคะอันนี้เราก็จะใส่กระเทียม โอเค ก็จะใส่มะขามเปียกนะคะ ใส่น้ำปูนะคะ ใส่ไม่เยอะเดี๋ยวจะดำเนาะแค่พอหอมนะคะไม่ว่าเราจะกินตำหอยดองเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้านิดหน่อยนะ นิดหน่อยนะด้วยว่าเราจะ กินตำหอยดองนะ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะไม่เยอะนะน้ำตาลไม่เยอะนะคะ แค่นี้พอนะคะ แล้วก็น้ำหอยดองมันจะมีความหวานอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้มะนาวก่อนเนาะ มะนาวเดี๋ยวใส่ทั้งเปลือกเลยนะความหอม ก็จะใส่ทั้งเปลือกเลยนะ ใส่น้ำปูลงไปนะคะด้วยว่าน้ำปูจะทำให้มีหอมเหมือนเราใส่ปูนะน้ำปูตำโคราบี้ใส่น้ำปูนะเหมือนตำปูหอยดองนะ หอมมากนะโอเค นี่ โอเคก็จะใส่ตัวนี้ ใส่น้ำหอยดองนิดนึงนะหอยดองด้วยนะนี่จะเป็นหอยดองเราดองเองนะคะตัวใหญ่ๆนะเนี่ย ใส่ลงไปโอเคเราก็จะใส่หอยดองนะคะหอยดองตัวโตโตเลยหอยดองหอยสเปนนะคะ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาใส่ตรง หลังจากที่ใส่โคราบี้ไปนะตัวใหญ่นะคะหอยดองเนี่ยสวยมากโอเคเราจะใส่น้ำไปก่อนนะน้ำจะรสชาติกลมกล่อมนะ ใส่น้ำเยอะๆนะ โอเค ก็จะโขลกไป ชิมก่อนนะ แซ่บมาก โอเค โอเค แซ่บๆ ค่ะ ก็จะจัดหอยดองฉ่ำๆ อีกนะคะ จัดใส่ เดี๋ยวเราก็จะเอาโรยหน้าด้วยนะ เอาแบบให้มันดูแบบมีหอยดองแบบเอาใส่เยอะนะ หอยดองตัวโตมากนะ เอาตัวเล็กตำกัน หอม หอมอร่อยนะ นัวมาก ใส่มะเขือเทศให้หมด นัวมากค่ะ ชิมกันเนาะ กรอบนะคะ ตัวหัวโคราบี้เนี่ย ทำส้มตำมากิน มีหอยดองด้วยเนาะ นี่ก็จะเป็นมีหอยดองด้วยอย่างนี้นะคะ ชิมกันเนาะ แซ่บค่ะ แบบ ก็ผงนัวนิดนึงนะคะ อาหารไทยต้องผงนัวนิดนึงเนาะ นี่นิดเดียวจริงๆ นะคะ แค่นี้พอ แล้วก็นี่ นี่ค่ะ ตำนัวๆ ตำหอยดอง โอเค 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 เราก็นัวให้เต็มที่แล้วนะ อร่อย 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 ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ ตำหอยดองนะคะ นี่นะ หอยดองตัวโตๆ เลยนะ ก็ใหญ่ค่ะ เพื่อความสะใจนะคะ เราก็จะใส่หอยดองเยอะนะคะ ก็จะใส่หอยดองอีก นี่ค่ะ จัดไปเลยค่ะ ว้าว หอยดองตัวสวยๆ เลย ลองเองนะคะ แซ่บๆ ค่ะ จัดไป ไม่ได้ใส่สีนะคะ เป็นสีจากธรรมชาติเลย นี่ แซ่บค่ะ เห็นไหมคะ แซ่บนะคะ แล้วก็โรยถั่ว ถั่วลิสง จะโรยถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสง อร่อย อร่อย เราชอบกินถั่วลิสงเราก็จัดไปนะ หรือว่ากินถั่วอยู่แล้ว นี่ค่ะ จานของเราค่ะ ส้มตำหอยดองนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ส้มตำหอยดองของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ แซ่บๆค่ะ หอยดองแน่นๆเลยจ้า หอยสเปน หอยแมลงภู่สเปนนะคะ ก็มื้อนี้แค่นี้นะคะ ไข่ต้มตำหอยดอง นี่ค่ะ สีหอยดองนี่เป็นสีจากธรรมชาติเลยนะคะ เราไม่ใส่สีผสมอาหารใดๆเลยนะคะ หรือว่าเป็นหอยดอง handmade นะคะ handmade ทำกับมือ หอยแมลงภู่ของสเปนสดๆเลยนะคะ ทำจากฝรั่งเศสตอนใต้ค่ะ มื้อเที่ยงกันนะคะ อร่อยอร่อย แซ่บๆค่ะ กินเลยค่ะมื้อ